สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ดีมีเฮง episode นี้นะครับผมจะมาชวนคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของห้องนอน การจัดฮวงจุ้ยห้องนอนแบบไหนถึงจะส่งผลดีต่อชีวิตของเราวันนี้มาชมกันครับ ห้องนอนนะครับนับได้ว่าเป็นห้องที่ไว้สำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริง ในทางฮวงจุ้ยนะครับเราแบ่งเป็นกลางวันกลางคืน เราแบ่งช่วงเวลาทำงานแล้วก็ช่วงเวลาพักผ่อน การที่เราทำงานนะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่เรา active พลังที่เราใช้ก็คือเป็นพลังแห่งการเคลื่อนไหวนั่นเอง ส่วนในช่วงที่เราพักผ่อนนะครับหรือในช่วงเราเก็บสะสมพลังงานไว้สำหรับวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราเรียกได้ว่าเป็นช่วงแห่งการสะสมพลังงานหยินนะครับเนื่องจากว่าเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องสะสมพลังงานดีๆนะครับไว้สำหรับตัวเราเพื่อไปเผชิญนะครับเพื่อไปรับโอกาสดีๆในวันรุ่งขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นพื้นฐานของห้องนอนจึงเป็นห้องที่จะต้องเงียบมั่นคงและก็สงบนิ่งนะครับจึงจะสามารถตอบโจทย์นะครับทำให้ชีวิตของเรานั้นมีสุขภาพที่ดี แล้วก็มีพละกำลังในการที่จะออกไปเผชิญต่อโลกภายนอกในวันรุ่งขึ้นได้ ดังนั้นนะครับพื้นฐานของห้องนอนที่ดีนะครับเริ่มตั้งแต่การที่ภายในห้องของเราเนี่ยจะต้องไม่มีสิ่งรบกวนที่เป็นพลังงานหยาง หรือว่าพลังงานที่เคลื่อนไหว อย่างเช่น ในส่วนของอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ โทรทัศน์นะครับเครื่องออกกำลังกายนะครับบางคนเนี่ยเอาเครื่องออกกำลังกายไว้ในบ้านนะครับหวังว่าจะออกกำลังกายนะครับแต่จริงๆแล้วมันกลายเป็นราวตากผ้า บางคนมีทีวีอยู่ภายในบ้านนะครับเปิดนะครับนอกจากจะมีเรื่องของเสียงดัง เรื่องของภาพเคลื่อนไหว เรื่องของแสงสีฟ้าต่างๆ แล้วเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็จะทำให้การนอนหรือว่าคุณภาพในการนอนของเราเนี่ยไม่ดี แต่อันนี้นะครับก็ต้องบอกไว้ว่าในกรณีที่เป็นคอนโดมิเนียมที่มีพื้นที่จำกัด ก็อาจจะต้องจำเป็นนะครับที่ต้องมีสิ่งต่างๆ เหล่านี้ภายในบ้าน แต่เราก็สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ โดยการที่งดเว้นในการใช้ หรือว่าใช้ให้น้อยที่สุดนะครับ เพื่อทำให้ห้องของเราเนี่ยกลายเป็นห้องที่มีความสงบ แล้วก็เป็นห้องที่เหมาะสมกับการพักผ่อนนั่นเอง คราวนี้เรามาดูลักษณะภายนอกของห้องกันก่อนนะครับ ห้องนอนที่ไม่ดีตามหลักของฮวงจุ้ยนะครับ ก็คือห้องนอนที่มีประตูนะครับ เปิดออกมาแล้วก็ไปเจอทางเดินยาวๆ โล่งๆเลยนะครับ หรือว่าเปิดออกมาแล้วเจอบันไดยาวๆ อันนี้เนี่ยในทางฮวงจุ้ยก็ไม่ชอบ เนื่องจากว่าเขามองว่าการที่มีทางเดินยาวๆ การที่มีบันได อยู่ตรงหน้าบริเวณของประตูทางเข้าห้องนอนเนี่ยเปรียบเสมือนพลังที่มันแรงจนเกินไปนะครับทำให้ ผู้คนที่อาศัยอยู่ภายในบ้านเนี่ยรู้สึกอึดอัดนะครับ รู้สึก ไม่กระปรี้กระเปร่าเวลาที่เราพักผ่อนภายในห้อง อันนี้เนี่ยก็สามารถแก้ไขได้ง่ายๆนะครับ เนื่องจากว่าทางเดินยาวๆเนี่ยมันเป็นพลังที่แรงจนเกินไป เราก็จำเป็นที่จะต้องใช้ในส่วนของไฟนะครับในการเพิ่มไฟเข้าไปทำให้มีแสงสว่างมากขึ้นทำให้ชี่ตรงนั้นนะครับหรือว่าพลังต่างๆ ตรงนั้นเนี่ยมีการกระจายตัวมากขึ้น ถ้ามองในทางวิทยาศาสตร์หรืองานสถาปัตยกรรมเนี่ยหมายความว่า พื้นที่ที่เป็นทางเดินยาวๆนะครับอาจจะมีความมืดอาจจะให้ความรู้สึกว่าห่างเหินอาจจะให้ความรู้สึกว่ามันไกลจนเกินไปการเพิ่มแสงสว่างเนี่ยทำให้เราเห็นสิ่งต่างๆชัดเจนทำให้เรารู้สึกว่าพื้นที่ต่างๆนั้นไม่มืดจนเกินไปเมื่อเรามองชัดมันก็เกิดความสบายใจส่วนในบริเวณที่เป็นบันไดนะครับ การที่เปิดออกมาแล้วเจอในส่วนของโถงบันไดลงไปเลยเนี่ยบางครั้งเนี่ย ทำให้เราเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้การที่มีแสงสว่างเพิ่มเติมเข้ามาทำให้เราเห็นบันไดชัดขึ้นทำให้เราเกิดความระมัดระวังในการใช้ชีวิตในการใช้งานเพียงเท่านี้นะครับมันก็เรียกได้ว่าเป็นการจัดหรือการปรับฮวงจุ้ยที่ดีได้แล้วคราวนี้นะครับพอเราเปิดเข้าไปในภายในห้องนอน ถ้าเราเปิดประตูไปแล้วไปเจอเตียงเลยในทางฮวงจุ้ยเนี่ยถือว่าเสีย เนื่องจากอะไรครับพลังแรงทั้งหมดนะครับที่ออกมาจากประตูเนี่ยจะพุ่งเข้าหาเตียง พูดง่ายๆว่าถ้าเป็นสมัยก่อน ลมแรงๆนะครับมันก็จะพัดผ่านเข้าหาผู้ที่นอนอยู่บนเตียงนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องเสียวิธีการแก้ไขก็คือขยับนะครับให้เตียงเนี่ยไม่ตรงกับบริเวณประตูทางเข้า เรื่องของประตูก็ยังไม่หมดในกรณีที่ห้อง2ห้องมีประตูชนกันอย่างเช่นเปิดออกมาแล้วไปชนกับประตูประธานเปิดออกมาแล้วไปชนกับประตูห้องอื่นแบบไม่ได้เลี่ยงกันเลยนะครับอันนี้เนี่ยในทางฮวงจุ้ยก็ถือว่าเสียเช่นเดียวกันจะทำให้เกิดเรื่องทะเลาะเบาะแว้งของคนในบ้านนะครับหรือว่าคนที่อาศัยอยู่ในประตูห้อง ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าพลังที่เป็นพลังที่วิ่งเข้าวิ่งออกจากห้องนะครับมันจะปะทะกัน วิธีการแก้ไขง่ายๆนะครับตามหลักก็คือให้ติดในส่วนของแสงสว่างหรือว่าจะเป็นลูกบอลคริสตัลก็ได้นะครับทำให้เกิดการกระจายชี่ทำให้เกิดการหมุนเวียนพลังงานด้านหน้าห้องก็จะลดภาระหรือว่าลดปัญหาที่จะทำให้คนภายในบ้านทะเลาะเบาะแว้งกันไปได้นะครับคราวนี้เมื่อเราพิจารณาในส่วนของประตูต่างๆแล้วเราก็มาดูตำแหน่งในการวางเตียงกันบ้าง เตียงนะครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เป็นประธานหลักที่อยู่ภายในห้องนอนของเราเลยนะครับ เรื่องของเตียงตำแหน่งที่สำคัญที่สุดคือ1นะครับ ตำแหน่งของเตียงหัวเตียงของเราเนี่ยห้ามนะครับไปพิงผนังของห้องน้ำเรื่องนี้นะครับจะทำให้คนที่นอนเนี่ยรู้สึกกระสับกระส่ายนอนไม่หลับนอนไม่เพียงพอเนื่องจากว่าเมื่อติดผนังห้องน้ำสิ่งที่จะตามมาก็คือเรื่องของเสียงต่างๆนะครับที่เกิดจากน้ำเกิดจากการชักโครกต่างๆนะครับเกิดจากการใช้งาน มันไปรบกวนการนอนนั่นเองถ้าเลี่ยงได้นะครับเราก็เลื่อนจากหัวเตียงที่ติดผนังห้องน้ำไปในทิศทางอื่นแทน อันที่2นะครับหัวเตียงเนี่ยไม่ควรจะอยู่ติดบริเวณหน้าต่าง ถ้าหน้าต่างเป็นหน้าต่างบานใหญ่นะครับแล้ว ตัวเตียงของเรานะครับ ตั้งไปชนกับตัวหน้าต่างเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยหน้าต่างอาจจะไม่ได้มีกระจกไม่มีอะไรเลยทำให้ลมเนี่ยพัดเข้ามาเยอะปะทะบริเวณของ ใบหน้าหรือว่าปะทะตัวของคนที่นอนอยู่ทำให้เกิดเรียกว่าเป็นป่วยไข้ได้ง่ายแต่ถ้าไปเป็นในปัจจุบันจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าปัญหานี้เยอะไหมก็ไม่เยอะนะครับและเราก็สามารถทำการแก้ไขได้ด้วยโดยการติดม่านเข้าไป ในกรณีที่หัวเตียงของเราอยู่บริเวณหน้าต่างตรงๆนะครับเราก็ใช้ม่านทึบนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการบัง เนื่องจากเรามองว่าการพักผ่อนเนี่ย เราไม่อยากจะให้มีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังเราต้องการความสงบนิ่งต้องการความมั่นคงนั่นเองมันจึงเป็นกุศโลบายว่าการหันหัวเตียงเนี่ยอยากจะให้หัวเตียง หันไปในทิศทางที่เป็นกำแพงทึบนะครับหรือว่าเป็นจุดที่มองแล้วรู้สึกมั่นคงแข็งแรงนั่นเองนะครับแต่ในกรณีที่หน้าต่างของเรานะครับอยู่ด้านซ้ายและด้านขวาและเตียงของเราอยู่ตรงกลางอันนี้ถือว่าไม่เสียนะครับในทางฮวงจุ้ย คราวนี้นอกจากในเรื่องของหัวเตียงแล้วนะครับตำแหน่งในการวางเตียงก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ ตำแหน่งในการวางเตียงเนี่ยในกรณีที่เตียงของเราวางอยู่ใต้คาน มองเห็นคานด้านบนชัดเจนเลยเนี่ย สิ่งแรกเลยคือเรารู้สึกอึดอัดเวลาที่เรานอนเรารู้สึกว่ามีอะไรมากดทับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับแค่เป็นความรู้สึกเนี่ยก็ถือว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ไม่ดีแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้เราขยับนะครับเลื่อนตำแหน่งของเตียงหลบตัวคานนิดนึง และที่สำคัญนะครับในคานเองเนี่ยที่บอกว่าไม่ดีเนื่องจากในตัวคานเราจะสังเกตว่าในคานเองมันก็มีเหล็กเยอะแยะไปหมดเลยเหล็กต่างๆเนี่ยมันก็แผ่รังสีพูดง่ายๆนะครับมีคลื่นออกมานะครับทำให้คนที่นอนอยู่เนี่ยรู้สึก มีอะไรรบกวนอยู่ตลอดเวลาทำให้คุณภาพการนอนไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเลื่อนได้เลี่ยงได้นะครับก็จะสามารถที่จะพักผ่อนได้ดีขึ้นนะครับสุขภาพร่างกายก็ดีขึ้นอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นกุศโลบายอีกแบบหนึ่งนะครับที่ทำให้การจัดวางเตียงต่างๆเนี่ยถูกต้องแล้วก็ทำให้สุขภาพของผู้ที่อยู่อาศัยเนี่ยดีขึ้นนั่นเอง คราวนี้นอกจากคานแล้วนะครับบางบ้านเนี่ยทำเป็นฝ้าหลุมนะครับเล่นระดับ ถ้าอยู่ตรงกลางที่เป็นฝ้าหลุมเนี่ยถ้าถามผมเนี่ยถือว่าไม่เสียนะครับแต่ถ้าเกิดว่า คนตำแหน่งที่นอนของเตียงเนี่ยไปอยู่บริเวณที่เป็นขอบมุมของฝ้าหลุมที่ทำการลดระดับพอดีเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเป็น มุมแหลมนะครับอันนี้ก็ให้ความรู้สึกว่ามันทิ่มแทง เวลามองแล้วไม่สบายใจถ้าเลื่อนได้นะครับเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนิดหนึ่งนะครับขยับในส่วนของเตียงออกไปนิดหนึ่ง ถ้าเราปรับแล้วถ้าปรับแล้วเลื่อนแล้วแล้วเรารู้สึกสบายใจอันนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดฮวงจุ้ยที่ถูกต้องแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องของแสงไฟ แสงไฟที่แยงตามาดูตรงๆเนี่ยอันนี้ถือว่าไม่ดีในทางฮวงจุ้ยนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับเราก็ขยับนิดนึงนะครับหรือบางท่านเนี่ยไม่อยากขยับก็จำเป็นที่ต้องเอาหลอดไฟตรงนั้นออกไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าการที่ไฟส่องหน้าของเราตลอดเวลาโดยเฉพาะไฟที่เป็นแสงสีสว่างนะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่สบายตานะครับ ซึ่งการที่จัดห้องให้ดีในทางฮวงจุ้ยเนี่ยแสงก็ควรจะเป็นแสงที่มีแสงสีที่นุ่มนวลและถ้าเป็นไปได้นะครับเราสามารถที่จะซ่อนแสงหรือจะเป็นดาวไลท์ให้อยู่บริเวณขอบของเตียงข้างของเตียงนะครับไม่ให้ส่องโดนประทะกับคนที่ นอนอยู่ตรงๆ อันนี้จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ โดยแสงไฟที่ใช้เนี่ย แนะนำก็จะเป็นแสงที่ออกเป็นสีสว่างนวลนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ เนื่องจากไฟในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขาจะแบ่งสีเป็น2สีนะครับ คือถ้าเป็นกลางวันเลย เป็นสีขาวเลย เป็น daylight เลย อันนี้เราเรียกว่าเป็นไฟแบบหยาง จะช่วยเรื่องของการเคลื่อนไหวต่างๆ ซึ่งเหมาะกับการที่จะนำไปใช้ในจุดที่มืดทึบ เหมาะกับการที่จะไปไว้ในจุดที่เราต้องการกระตุ้นพลัง ต้องการกระจายพลัง แต่ในห้องนอนของเรานะครับ เราต้องการไฟที่เรียกว่าเป็นไฟแบบหยิน นั่นก็คือต้องเป็นไฟแสงสีเหลือง สีนวลนะครับ หรือว่าเป็นสี warm light นะครับ ซึ่งจะเป็นแสงออกสีนวลๆนะครับ หรือว่าเป็นไฟ LED เล็กๆ ให้ความสว่างแต่ไม่แสบตา อันนี้แหละครับ จะเหมาะสมกับห้องที่ต้องการการพักผ่อน ห้องที่ต้องการความสงบนิ่ง ความมั่นคง นี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งในการเลือกแสงสว่างภายในบ้านของเรา และถ้าบ้านไหนนะครับที่มีผู้สูงวัยหรือผู้สูงอายุ เราก็สามารถติดในส่วนของไฟบริเวณใต้ขอบเตียงก็ได้นะครับ เป็นระบบเซ็นเซอร์ อันนี้ก็ช่วยเรื่องความปลอดภัยเลย คือนอกจากฮวงจุ้ยดีแล้วเนี่ย การใช้งานของสมาชิกภายในบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ย ก็สามารถใช้งานได้สะดวกนะครับ ลดอุบัติเหตุในการที่จะล้ม ในการที่จะลุกไปเข้าห้องน้ำในเวลากลางคืนได้อีกด้วย เมื่อเราเข้าใจในเรื่องของการวางตำแหน่งต่างๆของเตียงแล้ว เรื่องของหัวเตียง เรื่องขององค์ประกอบในส่วนของไฟต่างๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงเพิ่มเติมนะครับ ก็คือองค์ประกอบในห้องนอนของเรา ซึ่งจะประกอบไปด้วยประธานหลักสำคัญเลยก็คือเตียง เตียงในทางฮวงจุ้ยนะครับชอบเตียงที่มีความมั่นคงแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีความสูงไม่มากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่มีช่องว่างด้านใต้ เนื่องจากว่าฮวงจุ้ยเนี่ยมองว่าเตียงเป็นที่ที่ต้องการความมั่นคงแข็งแรง และที่สำคัญนะครับ เรื่องของหัวเตียงที่ใช้นะครับ ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยชอบที่จะเป็นหัวเตียงแบบทึบ แล้วก็ชิดติดผนังเหมือนที่บอกนะครับ เนื่องจากว่าเขาต้องการความมั่นคงแข็งแรง บางครั้งเราจะเห็นว่ามีเตียงที่เป็นเสา4ต้น แล้วก็ยกสูงนะฮะ แล้วก็ตั้งอยู่บริเวณกลางของห้อง ถามว่าสวยงามไหม สวยงามครับ แต่ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยกลับเป็นเตียงที่ไม่ดี เป็นเตียงที่เสีย ฉะนั้นนะครับ ถ้าเลี่ยงได้นะครับ ก็เลี่ยงนะครับ อย่าใช้เตียงแบบนี้นะครับ ให้ไปใช้เตียงที่มีความมั่นคงแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีความสูงที่สูงจากพื้นไม่มาก เพียงเท่านี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการเลือกองค์ประกอบในส่วนของเตียงเนี่ยถูกตามหลักของฮวงจุ้ย นอกจากเตียงแล้วนะครับ ในทางฮวงจุ้ยแล้วเนี่ย เรายังสามารถบริหารจัดการเรื่องของสีต่างๆ ที่อยู่ภายในห้องนอนของเราได้ด้วย เนื่องจากว่าห้องนอนของเรานะครับ ต้องการความสงบ ต้องการพลังที่เป็นพลังที่มั่นคง พลังที่ไม่เคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นสีต่างๆ ที่จะนำมาใช้ภายในห้องนอน เราแบ่งเป็น2กรณีนะครับ ในกรณีที่เป็นผู้ใหญ่นะครับ โตแล้ววัยทำงาน ต้องการการพักผ่อนนะครับ เราจะเลือกห้องนอนเนี่ยให้ใช้สีเป็นสีโทนเย็นนะครับ แล้วก็เป็นสีนวลๆ อย่างเช่นอาจจะเป็นสีขาว เป็นสีเทา เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับ หรือว่าสี earth tone ของเรานะได้หมดเลยทุกสีนะครับ พูดง่ายๆว่าขอให้เป็นโซนสีอ่อนสบายตา มองแล้วรู้สึกสงบใจนะครับ เท่านี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนแล้วนะครับ แต่ในกรณีที่2นะครับในกรณีที่เป็นห้องของเด็กเล็ก อันนี้เด็กเล็กเนี่ยจะต้องการพลังงานหยางมากกว่าผู้ใหญ่นิดนึงเราสามารถเติมสีสันให้มีความสดใสเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสีชมพู สีเขียว สีเหลืองนะครับเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับให้มีความสว่างสดใสมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้ฉูดฉาดมากจนเกินไปนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเหมาะสมกับเด็กเล็กๆนะครับที่ต้องการพลังหยาง หรือว่าต้องการพลังงานเคลื่อนไหวที่มากกว่าวัยผู้ใหญ่ เรื่องของม่านในห้องนอนก็เช่นเดียวกันนะครับการที่เราเลือกสีม่านในห้องนอนเนี่ยก็จะให้ผสมกลมกลืนไปกับสีภายในห้องนอนของเราก็จะดีที่สุด คือม่านเนี่ยอยากจะให้เป็นสีที่ไม่ฉูดฉาดนะครับเป็นสีออกนวลๆนะครับเป็นโทนเย็นโทนอุ่นนะครับจะดีกว่า และที่สำคัญในส่วนของวัสดุของม่าน เราควรจะเลือกวัสดุของม่านที่มีความทึบแสงสูงทำให้เวลานอนเนี่ยแสงเนี่ยผ่านลอดเข้ามาได้น้อยทำให้คุณภาพในการนอนของเราดีขึ้น และในกรณีที่หลาย ๆ ท่านนะครับไปดูมาว่ามีสีที่ถูกโฉลกกับเราอาจจะเป็นสีแดง สีเขียว สีน้ำเงินนะครับ เราอาจจะไม่ต้องนำสีต่างๆ มาใช้ในการทาสีห้องนอน ใช้ในการเลือกสีม่านหรือผ้าปูที่นอน แต่เราสามารถเลือกสีที่เราชอบ หรือว่าสีที่ถูกโฉลกของเราเนี่ยไปไว้ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งเล็กๆน้อยๆที่เป็นองค์ประกอบภายในห้องนอนแทน เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้รับโชคลาภตามที่คุณผู้ชมคาดหวังไว้ แล้วก็ได้ห้องนอนที่ถูกต้องตามหลักของฮวงจุ้ยทำให้เราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับ เป็นการชาร์จพลังดีๆ เข้าสู่ร่างกาย เพื่อที่จะพร้อมไปรับโอกาสดีๆ พร้อมไปรับเงิน พร้อมไปรับโชคลาภในวันรุ่งขึ้นนะครับ อันนี้แหละครับเป็นการจัดฮวงจุ้ยที่ถูกต้องสำหรับห้องนอนที่มีไว้สำหรับการพักผ่อน วันนี้นะครับอย่าลืมกลับไปสำรวจห้องนอนของคุณผู้ชมนะครับว่า วางตำแหน่งของเตียงนอน วางตำแหน่งของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ถูกต้องตามหลักของฮวงจุ้ยหรือไม่ ถ้าจุดใดที่ต้องจำเป็นที่ต้องแก้ไขนะครับ ก็สามารถขยับเลื่อนย้ายได้เลยนะครับ เพราะว่าเราได้รู้หลักการที่ถูกต้องในการจัดฮวงจุ้ยไปแล้ว ส่วนการเลือกสีต่างๆนะครับในครั้งหน้าอย่างเช่น เราต้องการทาสีห้องใหม่ เราต้องการเลือกในส่วนของเครื่องนอน หรือแม้แต่ในส่วนของผ้าม่านใหม่ๆเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถเลือกสีต่างๆนะครับที่เหมาะสมกับคุณผู้ชม เหมาะสมกับการพักผ่อนตามหลักของฮวงจุ้ยได้เลยนะครับ เพียงแค่นี้นะครับในการปรับบ้านในการปรับห้องนอน ให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย มันจะส่งผลต่อสุขภาพที่ดีของเราทำให้เราเนี่ยพักผ่อนได้เพียงพอสุขภาพก็ดีครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับในการที่จะกลับไปปรับปรุงบ้าน ปรับปรุงห้องให้ถูกต้องตามหลักของฮวงจุ้ย และอย่าลืมแชร์สิ่งดีๆแบบนี้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้รับชมและฟังด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับ Subscribe ช่อง Living of Things ของเรา ผมจะนำเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับฮวงจุ้ยแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอีกในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณผู้ชมจะอยู่ดีมีเฮงครับผม